พี่น้องท่านเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวจะมีตัวแทนมารับจากน้องนักศึกษานะ เราอาจจะไม่อะไรมากนะคะแต่เราจะมาหาจุดยืนพื้นที่จังหวัดชุมพรเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องมายื่นหนังสือแล้วแล้ววันนี้เราก็ไม่เห็นความ
ความจำเป็นอย่างไรมีเรื่องอะไรอยู่ในข้อหานั้นทั้งหมดนะครับ วันนี้อะไรนี้คืออย่าปล่อยข่าวคือปล่อยข่าวไม่ว่าคนอื่นได้ยินยอมตามตามต่อต่อกันไปว่าได้เงินแล้วมันไม่ใช่ครับที่ร้อนใจมาพึ่งพา ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร ใช้ อำนาจผู้มีอำนาจใหญ่ๆมาตัดสิน แล้วก็ทำลายพวกเรา
ไหลถามว่าวันนี้ใครรับผิดชอบชีวิตของเขาบ้างและพวกเราล่ะคะใครจะรับผิดชอบตั้งสี่ห้าร้อยครอบครัว
แก้ปัญหาให้กับพี่น้อง คนจังหวัดชุมพรนะครับ นะครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยาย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 
ทำอย่างนี้
เดี๋ยวผู้ว่าจัดการให้ยายไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผู้ว่าจัดการไม่เป็นไรไม่เป็นไรยายไม่เอา ผู้ว่าจัดการผู้ว่าจัดการ
เสียงให้แกหน่อยเอา
มีมีมี
ค่ะแล้วหนังสือที่ ประตูน้ำบ้าน
คนเดียวพอแล้วนะโอเคนะจบนะจบนะผมจะได้ไปประชุมต่อนะมีงานต้องเตรียมอีกเยอะแยะเลยนะนะแล้วก็
ผมบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเอาชื่อมาใครข่มขู่มาอันนี้เรื่องหนึ่งแต่ถ้ามีคนข่มขู่หน้าที่ผมเดี๋ยวผมจัดการให้
ไม่กล้าออกชื่อเขา
จะมาได้เลยไม่ใช่ เขาเป็นหัวหน้าสำนักของจังหวัด
คือเรามั่นใจได้ว่าเขาไม่ข้ามขั้นตอน
ไม่ข้ามไม่ได้ครับ
นะคะพี่น้องเห็นไหมคะ ป้ากับป้าและยายนะคะตอนนี้ป้าก็อายุ
ป้าไม่หันลูกบ้านเลยที่อยู่เนี้ย ป้าจะปล่อยนอนค่ะ หุงกินก็ไม่ให้ใครหันหุงว่ากลัวเขาจะมาโอมป้าไปขาเพราะป้าไม่ได้ไปไหน ป้าอยู่แต่แผ่นดินองค์นั้นมาตั้งแต่เกิด ซึ่งก็มาเอาก็ป้ามัดอาทำใจได้ไหม ทุกคนทำใจได้ไหม
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถ้าไม่ได้ตบมือ
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
ป้าลูกพ่อก็ไม่มีป้าอยู่ตัวคนเดียวทำกินองค์นั้นเมื่ออายุเอาบังกฎหมายบังคับผมมีกฎหมายมาบังคับป้าจนป้าทนไม่ไหว ป้าจะขาตัวตายแต่น้องสาวพยายามไปเล่ป้า
ตอนนี้น้องสาวเขาจริงๆตัว
นี่น้องสาวจริงๆและ เครียดจนวันนอนจนไม่มาอย่าง
แต่บ้านบ้านก็ไม่มีอยู่ ไอ้ที่ดินก็ไม่มีมีแต่บ้านอย่างเดียวเขา
คนน้องสาวมาไม่ไหวแล้วความที่เครียดของการผีผีไม่มีที่อยู่
แล้วโทษได้ยังไงนะเข้าคนได้ที่อ้อไปว่ารับเงินกันแล้วสิบล้านยี่สิบล้าน เขามีกาเขามีผักหัวเขาเขาเขา